สูตรต่อมาครับสามิสมิง ฉัฏฐี มีกี่บท สองบทนะ แล้วตรงนี้เป็นสูตรตั้งชื่อนะครับ นี่เป็นสูตรตั้งชื่อนะแต่ท่าน มาทำเป็น วุติ อธิบาย สูตรนี้นะ ตรงนี้ไม่ใช่กาลกะนะ ตรงนี้ไม่ใช่กาลกะครับตัดไปก่อน สามิสมินติเอกังปะทังฉัตถิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพังสามิสมิงฉัตถิติเอกังปะทังอ๋อสามิสมินติเอกังปะทังฉัตถิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพังสามิสมินติเอกังปะทังฉัตถิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพังมีสองบท อยู่ใน กาลกะกัน นี่ ไป search เอาพอแล้วไม่ต้องไปหา สูตรนี้นะ สูตรนี้ครับ สามิสมิงฉัตถี มีตัวตามมา ส่วน อยู่ในเครื่องมองไม่เห็นนะ นี่ตัวนี้เป็น สูตรตั้งชื่อครับท่าน มาทำเป็นวุติ อธิบาย สามีครับคำว่าสามีนะ ตัวนี้แปลนี่ก่อน สูตรครับ ฉัตถีอันว่า ฉัตถีวิภัตโหติยอมลง สามิสมิงในอาจ สามีเจ้าของนะเจ้าของสามีตัวนี้แปลว่าเจ้าของครับไปอีกรอบหนึ่ง ฉัตถีอันว่าฉัตถีวิภัตโหติยอมลงสามิสมิงในอาจ สามีคือเจ้าของ ส่วนนี้เป็นสองบทนะ เป็น วิภัตติวิธิสูตร สูตรลงวิภัต มาดูวุติครับวุตินะ ตัวนี้ก็แปลว่าอื่นๆนะ เดี๋ยวดูอาจารย์เขาแปลบ้างเลยป่ะ กาลกานี่มันยากน่านะ มันต้องท่องครับท่องอุทาหรณ์นะ เนี่ยอาจารย์เขายกศัพท์ให้เนี่ย ดูนี่ก็ได้นะ ยกศัพท์ดีกว่า ปริกโห อันว่าทรัพย์อันถูกครอบครองครับ ยัสสะโยก สามิโน ยัสสะสามิโนของเจ้าของใดอัตถิมีอยู่ตังโยก คณะสามิการูปัง รูปาสาเป็น สัพภาวะ ไม่มีความหมายไม่มีความหมายอะไรนะแต่ว่า ได้ความหมายของศัพท์ข้างหน้าธนะสามิกะรูปังอันว่า เจ้าของทรัพย์ นะ ตังนั้น นี่อันว่าเจ้าของทรัพย์นั้นนะครับ สามี มีชื่อว่าสามีโหติย่อมเป็นจะใส่ก็ได้ครับโหติอ่ะไม่ใส่ก็ได้นะ แปลเป็นตุรยถาลิงคัถะ รู้จักไหมถ้าไม่มีกริยาภาคเขาเรียกว่าตุรยถะลิงคัถะ ตัวนี้เป็นตุรยถะตัวนี้เป็น ลิงคัถะ เขาเรียกให้ต่างกันเฉยๆที่จริงมันเป็น ลงในอัด ลิงคัถะเหมือนกันนะ ตั้งชื่อมันแตกต่างกันเฉยๆ คล้ายๆกับ คล้ายๆปกติกตากับวิกฤติกตาเหมือนกันเนาะ ได้นะ ตัวนี้วาสาบครับวาสาบตัวนี้มีอัดอวุตะยานะเขาเลยแปลว่าและอื่นๆและอื่นนะ ก็คือรวบรวมการตั้งชื่อ อปทานในที่ประกอบ ด้วย สามีเจ้าของครับสัพพะปัจจัยและ รุชาท่าเป็นต้นนั่นเอง นะ ตรงนี้ผมไม่พูดนะ จะเยอะเกิน ให้เราเข้าใจแค่นี้พอละ มาดูตัวนี้ครับตัวนี้พอได้นะเขียด เดี๋ยวลองแปลครับอาจารย์ก็ใส่นามะศัพท์เข้ามาใช่ไหม เข้ามาอ่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ปริกโหอันว่าทรัพย์อันถูกครอบครองยัสสะสามิโน ของเจ้าของใดอัตถิ มีอยู่ ตังธนะสามิการูปัง อันว่า เจ้าของแห่งทรัพย์นั้น สามีมีชื่อว่าสามี นามะนะสามีนามะมีชื่อว่า สามีครับ โอเคนะ นี่วิเคราะห์คำว่าสามีนะ สังอาสาอาทิติสามี สังอันว่าทรัพย์ สังตัวนี้ว่าทรัพย์นะ สังอันว่าทรัพย์อาสาบุคคลสาของบุคคลนั้นอาทิ มีอยู่อิติเพราะเหตุนั้น สามีมีชื่อว่าสามีแปลว่าผู้มีทรัพย์ผู้มีทรัพย์นะ คือเจ้าของทรัพย์นั่นเอง แปลเป็น วิเศษณะก็ได้แปลเป็น ตัวนามก็ได้ครับ ไม่ตัวคุณนะ แปลเป็นนามก็ได้ จะแปลเป็นคุณก็ได้ครับ มาดูอธิบายนิดหนึ่ง สามีคือ เจ้าของ แห่งทรัพย์หรือวัตถุสิ่งของนะ สามีนี้ไม่ใช่กรกะครับทำไมล่ะ เพราะไม่ได้สัมพันธ์เข้ากับ กริยาเหมือนกับกรกะ ที่ผ่านมา เป็นกัตตุกัมมะ สัมปทานอปทานพวกนี้ แต่ตัวนี้ก็สัมพันธ์เข้ากับนามอย่างเดียวอย่างเช่น ภิกขุโนปโตปโตอันว่าบาทภิกขุโนของภิกษุคำว่าภิกขุโนของภิกษุเป็น สามีสัมพันธะ คือบทที่สัมพันธ์โดยความเป็นเจ้าของคำนี้เกี่ยวกับ วัตถุสิ่งของครับคือบาท ไม่เกี่ยวกับกริยาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ดังนั้นสามีจึงจัดว่าเป็น อการกะ คือศัพท์ไม่ใช่การกะครับ เข้าใจนะการกะหมายถึง ศัพท์ที่ยังกริยาให้สำเร็จทั้งโดยตรงและ โดยอ้อม โดยตรงคือกตุการกะที่เหลือเป็นโดยอ้อม เพราะสัมพันธ์เข้ากับกริยา แต่บทนี้ ลงส ฉัฏฐีพัฒน์ ไม่สัมพันธ์เข้ากับกริยาสัมพันธ์เข้ากับบทนาม เมื่อสัมพันธ์เข้ากับบทนาม เขาก็ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับกริยานะ ใช่ไหม เกี่ยวข้องกับวัตถุสิ่งของพวกนี้ เป็นต้น เพราะนั้นสามีจึงจัดว่า เป็น อการกะครับ เพราะการกะมันมีอยู่เท่าไหร่ มี6ครับ อการกะมี1ก็คือ บรรดาวิภัตติทั้ง7นะ ปัทมาไม่ใช่นะ ไม่ใช่กัตตุนะมันรวมในอัตลิงกัตถะนะ ทุติยาเป็นกัมมะกรกะตติยาเป็นกรณะกรกะ จตุถีเป็นสัมปทานะกรกะ ปัจจมีเป็นอปาทานะกรกะและสัตตมีจะเลี้ยงหน้าเป็นโอกาสะกรกะครับ มีหมด6ใช่ไหม6หรือ5 5เห็นไหมมี5มี5แล้วก็ตัว กรกะ กตุกรรมะ มีกตุกรกะมีกตุกรกะด้วยตติยาวิภัตมีสองกรกะ หกกรกะถูกแล้วตติยาวิภัตอ่ะจะมีสองกรกะคือกตุกรกะกับกรณะกรกะครับ ที่แปลว่าอันน่ะเป็นกตุกรกะ ถ้าแปลว่าด้วยเป็นกรณะกรกะ โอเคนะนี่นะสับสนนิดนึงนะฟิลทำเป็นสับสนนะ ถ้าไล่ตามวิภัตไป มีสองกรกะคือตติยาวิภัตเท่านั้นเองที่เหลือมีอย่างละหนึ่งครับ อ่ะจบแล้วนะตรงนี้ มีอะไรเพิ่มไหม เอาย่อๆนะครับผมไม่เอาเยอะแล้ว เดี๋ยวไม่จบนะครับ แปลแล้วนะ ลองแปลดิแปลได้ไหม ริกโหอันว่า ทรัพย์อัน ถูกครอบครอง ริคหะเนี่ยแปลว่าครอบครองครับ ทรัพย์อันถูก ครอบครอง ยะสะสามิโน ของ เจ้าของใดอธิ มีอยู่ นี่ ตั้งธนาสามิการูปังอันว่าเจ้าของทรัพย์นั้น สามีนามะ ชื่อว่าสามีครับว่า อื่นๆอื่นๆนั่นคือ ไอ้ตัวนี้วาศัพท์เนี่ยใน เขาเรียกว่า ในสูตร ที่ตั้งชื่อนะ เขาใช้ตั้งชื่ออย่างอื่นได้ด้วยแต่ว่า มันไม่เกี่ยวกันเขาใช้เป็นวุติครับ ใช่ป่ะ เลยไม่มีอะไรมากมายนะ ต่อมาครับชาถีอันว่าชาถีวิภัตโหติ ย่อมลงตรงนี้ ยกอะไรครับ ตถาสามิสมิง ใน อัต สามีนั้นนะสามีนั้น เข้าใจนะ ประโยคตรงนี้แหละแต่ว่าลง สมิงวิภัตนะ ชาถีว่า ชาถีวิภัตโหติย่อมลงตถาสามิสมิง ในอัต สามีนั้น พุทธะพุทธานัง อ้าวทำไมท่านไม่ทำล่ะ เพราะว่า ชาถีวิภัตมีอยู่สองวิภัตคือสากับ นาง สากับนางใช่ไหม ต้องทำไหม เขาเลยไม่อธิบายแล้วว่า ทำไมที่ จตุถีวิภัตแล้วเหมือนกันไหม เหมือนกันครับโอ้โห อามะพันเตเลยนะ ทำตัวรูปครับ พุทธัสสะกับพุทธานัง ผมไม่เขียนนะ รู้กันนะครับ พุทธัสสะศัพท์เดิมคือพุทธรังพุทธรงสาฉัตถิวิภัตด้วยสามิสมิงฉัตถิ ในที่สาวิภัตรงสาอาคมด้วยสาขโมเสสำเร็จรูปเป็นพุทธศาแปลว่าแห่งพระพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าพุทธศาสนาเดิมคือพุทธรังพุทธรงสาฉัตถิวิภัตด้วยสามิสมิงฉัตถิในที่สาวิภัตรงสาอาคมด้วยสาขโมเสสำเร็จรูปเป็นพุทธศาแปลว่าแห่งพระพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าพุทธานังศัพท์เดิมคือพุทธรังพุทธรงนางฉัตถิวิภัตด้วยสามิสามิงฉัตถิแยกเพนะทะออกจากสระอะด้วยปุพพมาโททิตมัสสรังสเรนวิโยชาเยในที่นางวิภัตทิฆาอาเป็นอาด้วยสุนังหิสุจะนำเยนะทะประกอบกับสระอาด้วยนะเยบรังยุเตสำเร็จรูปเป็นพุทธานังแปลว่าแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายพุทธานังศัพท์เดิมคือพุทธรังพุทธรงนางฉัตถิวิภัตด้วยสามิสามิงฉัตถิแยกเพนะทะออกจากสระอะด้วยปุปมาโททิตมัสสรังสเรนวิโยชาเยในที่นางวิภัตทิฆาอาเป็นอาด้วยสุนังหิสุจะนามเยนะทะเปวกกัสระอะด้วยนะเยบรังยุเตสำเร็จรูปเป็นพุทธานังแปลว่าแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นี่นะ ถ้า นางวิพัฒน์ใช่ไหมนางวิพัฒน์ อยู่เบื้องหลังครับ ทีฆะอะ เป็นอาแน่นอนนางมหิ นางมหิ นิจังอาการสะไง ในคาถานางมหินิจัง อาการสะ เขามีรูปเดียวครับ ถ้า ไม่แน่นอนก็ วิภาษาอิอุการานัง อะไรครับ สุนังหิสุ ทีโคพระเว ไม่แน่นอนครับไม่แน่นอน อิอุ ทีฆะ ในที่หรือในเพราะสุนังหิ ทั้งหลายครับไม่แน่นอน ถ้าเป็นอิอุนะไม่แน่นอนถ้าเป็นอะแน่นอนคือนังครับ ส่วนสุกหิ ไม่มีครับไม่มีทีฆะครับ ใช่นะ ในด้วยภาษานะ ไปท่องนะไปท่อง ท่องมันเข้าเส้นอ่ะเดี๋ยวมันจำได้เอง อ่ะทีนี้ก็ จบอีกสูตรนะครับ